เครดิตความน่าเชื่อถือเรตติ้งประเทศไทยยังดียังทรงตัวไม่ถูกลดแถมมุมมองเศรษฐกิจก็ดูเหมือนจะมีความมั่นคงแต่ต้องลุ้นนะครับว่าที่สุดและในอนาคตเสถียรภาพการเมืองประเทศไทยจะเป็นตัวฉุดเรตติ้งประเทศไทยหรือไม่นะครับ เรื่องนี้นะครับ เอสแอนด์พี Global ซึ่งเป็นหน่วยงานที่จัดทำเกี่ยวกับเรื่องอันดับความน่าเชื่อถือในการลงทุนหรือว่าเรตติ้งชื่อดังระดับโลกของอเมริกานะครับได้เปิดเผยถึงรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นระดับหรืออันดับเรตติ้งและก็มุมมองที่มีต่อประเทศไทยล่าสุดออกมานะครับปรากฏว่าอย่างนี้ครับ เอสแอนด์พี Global นี่นะครับไม่เปลี่ยนแปลงนะครับไม่เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับอันดับความน่าเชื่อถือในการลงทุนของประเทศไทยนะครับซึ่งยังคงอยู่ไว้ที่ระดับเรียกว่า BBB บวกบางคนอาจจะว่า Triple B บวกอะไรก็แล้วแต่นะครับและนอกจากนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่ว่า Outlook หรือว่ามุมมองที่มีต่อภาวะเศรษฐกิจไทยก็มองว่าเศรษฐกิจไทยอยู่ในภาวะที่เรียกว่า stable นะครับหรือว่า stable outlook ทีนี้เนี่ยนะครับ เอสแอนด์พี Global เขาก็ไม่ได้บอกเพียงแค่ว่าเรื่องของ rating และความน่าเชื่อถือและมุมมองของเศรษฐกิจเท่านั้นนะฮะ เอสแอนด์พี Global บอกว่าเขามองนะว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะฟื้นตัวแล้วก็โตจากการเติบโต 1.9% ในปี 2566 คือปีที่แล้วเนี่ยขึ้นมาเป็น 2.8% ในปี 2567 และจะโตเป็น 3.1% ในปี 2568 คือปีหน้า อันนี้คือ เอสแอนด์พี Global มองนะฮะถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าอะไรครับหมายความว่าเศรษฐกิจไทยฟื้นตัว 2 ปีติดจะสินะฮะเพราะปีที่แล้วเราโตแค่ 1.9 และถ้าตามรายงานนี้เขาบอกว่าโตเป็น 2.8 และแถมปีหน้าจะเป็น 3.1 ถามท่านผู้ชมนะครับว่าท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อฮะว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้าจะโตเกิน 3% เชื่อหรือไม่เชื่อส่งถ้าเชื่อพิมพ์เชื่อถ้าไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อส่งมานะครับอ่ะทีนี้อันนี้คือการคาดการณ์เศรษฐกิจของ เอสแอนด์พี Global ว่าเศรษฐกิจไทยจะไปอย่างนี้นะครับมันก็ต้องมีเหตุผลถูกไหมฮะว่าทำไมเศรษฐกิจไทยปีนี้จะโต 2.8 ปีหน้าจะขึ้นไปเป็น 3.1 มาจากการกระตุ้นการท่องเที่ยวของบ้านเราคือเขามองว่าปีหน้าเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติจะเข้ามาครบ 40 ล้านคนในแง่ของตัวเลขสถิติมันจะกลับไปเหมือนกับก่อนเกิดโควิด -19 แสดงว่าประเทศไทยเนี่ยใช้เวลาในการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวเนี่ยนานและช้าที่สุดจริงๆครับเมื่อเทียบกับหลายประเทศที่ผ่านมา 2020 21 22 23 24 แล้วก็ 25 6 ปีเต็มๆกว่าจะฟื้นได้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าฟื้นแต่ที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมฮะ ตัวเลขรายได้จากการท่องเที่ยวอันนี้สำคัญ คือคนเข้ามาเยอะก็จริงนะฮะแต่เขาจำกัดรายจ่ายเพราะว่าอะไรเพราะเศรษฐกิจบ้านเขาก็ไม่ดีอันนี้ต้องจับตาดูนะครับสิ่งที่ต่อไปก็คือการขยายตัวเศรษฐกิจแท้จริงของประเทศไทยเขาบอกเอาแท้จริงนะฮะ อาจจะโต 3% ในช่วง 67 ถึง 70 นะโอ้โห ฮะไล่ไปเลยนะฮะตั้งแต่ปีนี้นะฮะตั้งแต่ปีนี้จนถึงปี 70 จะโตเฉลี่ยปีละ 3% นะครับในขณะเดียวกันนี่นะครับ สิ่งที่ก็บอกว่าเรื่องการใช้ยุทธศาสตร์ในการพัฒนาประเทศของประเทศไทย S&P Global เขาก็มองนะฮะ อย่างเช่นทำเรื่องเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ EEC 3 จังหวัดภาคตะวันออกนะครับมีการลงทุนด้านคมนาคมขนส่งนะฮะ รวมถึงการร่วมมือการลงทุนระหว่างรัฐกับเอกชน อย่างเช่นนโยบายรัฐออกมาและเอกชนมาร่วมลงทุนอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับในแง่ที่เขาเรียกว่าหนี้ภาครัฐบาลสุทธิหรือว่าเรียกว่าหนี้สาธารณะสุทธิแล้วกันนะครับ S&P Global บอกว่าหนี้สาธารณะสุทธิต่อ GDP ของภาครัฐบาลเนี่ยนะครับในปี 68 ปีหน้าจะเพิ่มขึ้นเป็น 3.3% นี่คือหนี้ภาครัฐบาลสุทธินะฮะไม่ใช่ตัวงบประมาณที่กู้ได้ของ GDP นะฮะสาเหตุเพราะว่าอะไรครับสาเหตุเพราะว่ารัฐบาลต้องใช้เงินในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทนะครับซึ่ง S&P Global ก็บอกว่าไอ้ตรงนี้แหละนะครับมันจะกระตุ้นให้ภาคเอกชนเติบโตได้นะครับในขณะเดียวกันภาคการท่องเที่ยวนะครับ S&P Global เขาก็มองเมืองไทยนะฮะว่ามันน่าจะทำให้เศรษฐกิจของไทยเนี่ยในช่วง 2 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับเติบโตได้นะครับโดยนักท่องเที่ยวจะเพิ่มจาก 28.8 ล้านคนเป็น 29.3 ล้านคนในช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านั้นนะครับแต่ว่าอันนี้คือตัวเลขที่เขาประเมินไว้ในช่วงของมกราถึงตุลา67 ยังไม่จบดีนะฮะนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ S&P เนี่ยนะครับเขายังพูดถึงต่อไปด้วยนะครับว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเสถียรภาพเองก็ยังคงที่อันดับเรตติ้งก็คงที่มุมมองที่มีต่อสถานการณ์เศรษฐกิจคือเขาจะมี positive stable แล้วก็ negative ก็ถือว่าเรายังมีเสถียรภาพทางเศรษฐกิจแบบคงเส้นคงวานะครับอันนี้เป็นมุมมองของ S&P Global นะฮะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันมีหลายสำนักจัดอันดับความน่าเชื่อถือเดี๋ยวก็จะมี Moody's Investor Services นะครับเดี๋ยวก็จะมี Fitch Rating นะของญี่ปุ่นก็มี IRS อย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็ต้องฟังทั้งหมดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าตรงนี้ จากค่ายสำนัก S&P Global เขาก็ยังมั่นใจนะครับว่าสถานการณ์เศรษฐกิจตลอดจนมุมมองเศรษฐกิจของไทยน่าจะทรงตัวได้นะครับเพราะฉะนั้นถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะฮะอย่างที่ก็บอกไง S&P Global บอกว่าปีหน้าเราจะโตตั้ง 3.1% เศรษฐกิจประเทศไทย GDP นะฮะแต่นั้นถามท่านผู้ชมว่าเชื่อหรือไม่เชื่อครับว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้าจะโตถึง 3% กว่าๆถ้าเชื่อพิมพ์เชื่อถ้าไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อแล้วส่งมานะฮะจริงๆผมอยากจะสรุปให้ใกล้ตัวกันนิดนึงว่าไอ้อันดับความน่าเชื่อถือของประเทศเนี่ยนะฮะแล้วตกลงชาวบ้านชาวช่องก็ได้อะไรกันจริงๆเขาไม่ได้อะไรหรอกครับ ที่ได้ก็คือการออกพันธบัตรระดมทุนกู้หนี้ยืมสินทางฝั่งภาครัฐและที่ได้ประโยชน์ก็คือการออกหุ้นกู้ของบริษัทเอกชนไอ้ตรงนี้ต่างหากนะที่มันจะได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์จากการที่เขาปรับขึ้นปรับลงอัตราเรตติ้ง คือถ้าเรตติ้งยิ่งทรุดยิ่งลงโอ้โห ในการที่คุณจะกู้หนี้ยืมสินออกพันธบัตรรัฐบาลของรัฐก็ดีหรือออกหุ้นกู้ก็ดีคุณก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยผลตอบแทนของคูปองตรงนั้นเพิ่มสูงขึ้นเพราะว่าอันดับความน่าเชื่อถือของคุณเสี่ยงแต่ถ้าสมมติเครดิตประเทศดีขึ้นมุมมองเศรษฐกิจจาก stable กลายเป็น positive เนี่ยนะฮะ ต้นทุนในการออกพันธบัตรมันก็จะต่ำลงถูกน้อยลง ถูกไหมฮะหุ้นกู้เองก็จะมีต้นทุนในการออกดอกเบี้ยจ่ายคืนคูปองก็จะน้อยลงอ่ะอันนี้คือได้ประโยชน์จากการที่เรตติ้งน่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือ ส่วนชาวบ้านชาวช่องไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับชีวิตก็ยังคงต้องอยู่ต่อไป อยู่กับเพียงว่าคุณจะได้รายได้เพิ่มขึ้นปากท้องจะดีขึ้นกันหรือเปล่า ซึ่งเครดิตเรตติ้งก็ยังสะท้อนมาไกลคือมันห่างไกลมากว่าจะมาถึงจุดนี้กันนะครับ